เรื่องของเคนมผงเมื่อวานนี้เรารายงานไปว่ามีผู้เสียชีวิตนับ10รายนะฮะแต่ว่าเรายึดข้อมูลตามที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เบตารายงานล่าสุดมีผู้เสียชีวิต7รายแต่วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะคุณผู้ชมฮะนั่นก็คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่มีการยกพวกตะลุมบอนของกลุ่มวัยรุ่นย่านสายไหมและสาเหตุคือมาจากการเสพฮะเคนมผงไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ฮะ นี่แหละฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นชายหญิงหลายคนยกพวกตะลุมบอนกันฮะผู้ชายหลายคนรุมทำร้ายวัยรุ่นคนหนึ่งจนล้มกลิ้งกับพื้นเลยแต่ก็ถูกทำร้ายไม่หยุดแล้วก็ชายคนหนึ่งตะโกนบอกเลยต่อยหน้ามันขณะที่มีคนเข้าห้ามปรามครับคลิปนี้ผู้ใช้ Facebook โป้งสายไหมนำมาโพสต์ครับโดยอ้างว่าวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวน่าจะเกิดจากการดีดฮะคือจากการเสพเคนมผงเลยมีพลังมีความฮึกเหิมฮะยกพวกตะลุมบอนทะเลาะวิวาทกันจนมีผู้บาดเจ็บเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยผลโยธิน 54/1 คลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพและก็เป็นจุดที่มีการสงสัยว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการค้าการขายเคนมผงด้วยนะฮะ
ครับ เมื่อวันที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมฮะเราก็นำเสนอเหยื่อจากยานรกชนิดใหม่ที่ว่านี้หนึ่งในนั้นก็คือน้องไมค์ครับ PR สาวอายุแค่24ครับเหยื่อมัจจุราชของยาเคนมผงที่ว่านี้เธอชกแล้วก็ตายในท้ายที่สุดฮะสภาพมือของน้องเนี่ยสองข้างกำมือแน่นเลยนะริมฝีปากขาวซีดฮะคือน้องไมค์เนี่ยไปร่วมงานปาร์ตี้กับเพื่อนภายในบ้านหลังหนึ่งที่ย่านถนนจันทร์ซอย31ฮะ
ครับ
นอกจากอันตรายของยาเคนมผงที่ว่านี้อีกคำถามที่เกิดขึ้นจากความสูญเสียครั้งนี้นะฮะก็คือน้องไมค์เป็นเหยื่อของการถูกมอมยาแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ยังไงบ้าง คือเมื่อวานที่ผ่านมาฮะคุณผู้ชมฮะที่วัดลาดบัวขาว แม่ของน้องไมค์ร้องไห้ปริ่มจะขาดใจฮะตอนที่ไปรับศพลูกมาบำเพ็ญกุศลนะ คือแม่บอกว่ายังทำใจไม่ได้เลยแล้วก็สงสัยเหลือเกินว่า เพื่อนชายที่ร่วมปาร์ตี้กับน้องเนี่ยทำไมถึงไม่ได้เป็นอะไรเลย ยืนยันบอกว่าจะไม่เผาศพลูกจนกว่าพิสูจน์ได้ชัดนะครับว่าลูกตัวเองไม่ได้ถูกมอมยาหรือว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศอยากให้ตำรวจเนี่ย เร่งสืบสวนและก็ไปเอาผิดคนที่ทำให้ลูกสาวของเขาตายด้วยนะฮะ
โดยก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะพ่อของน้องมายอมรับว่าลูกสาวเนี่ยจริงๆก็ทราบฮะติดยามา1 ปีแล้ววันเกิดเหตุก่อนที่ลูกจะออกจากบ้านไปเห็นสภาพลูกไม่ค่อยดีห้ามไว้แล้วฮะแต่ไม่สำเร็จแต่ก่อนเสียชีวิตคุณพ่อบอกว่ามันมีลางบอกเหตุบอกว่าลูกมากราบเท้าโผกอดแล้วก็บอกว่ารักหนูไหมหนูว่าไม่ดี ยอมรับฮะตัวเองก็สงสัยฮะการที่ลูกสาวเสียชีวิตเพราะถูกวางยาหรือไม่คือข่าวที่ผ่านมามักจะเน้นเรื่องของการเสพแล้วก็การเสียชีวิตปริศนาเนี่ยนะซึ่งขณะนี้เรานับตามตัวเลขที่ผบชน.แถลงก็คือ7รายแต่วันนี้ประเด็นใหม่ที่ข่าวใหญ่จะนำเสนอฮะคุณปิ๊กคุณผู้ชมคือความสัมพันธ์ของกลุ่มที่มาร่วมเสพเคนมผงเนี่ยแหละฮะ ยังไงบ้างคุณปิ๊กเราเริ่มตรงนี้เลยดีกว่า
นะ คือความเชื่อมโยงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเราไป ติดตามความคืบหน้าทั้งหมดเนี่ยจากบ้านหลังที่ว่านี้ที่ย่านถนนจันทร์ซอย31ฮะคือวันนั้นเนี่ยมีวัยรุ่นประมาณ5คนนะฮะ
นี่ คุณผู้ชมจำคนเหล่านี้ให้หมดนะฮะ
มาจับกลุ่มปาร์ตี้กันนะ โบ้ป๋องและน้ำเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ฝ่ายชายทั้งหมด
ใช่ชอบมั่วสุมอบายมุขอยู่แล้วส่วนน้องไมายเป็นเพื่อนกับพลอยฮะเพราะว่าบ้านพลอยกับน้องไมายอยู่ใกล้กันย่านสาธุประดิษฐ์ แต่ไมายกับโบ้เนี่ยนับถือเป็นพี่เป็นน้องกันในวันเกิดเหตุครับเมื่อวันที่9มกราคมน้องไมายอยู่กับโบ้ตลอดทั้งวันก่อนที่จะชวนพลอยน้ำแล้วก็ป๋องมามั่วสุมกัน
ครบ5คนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
ใช่ครับแล้วคนที่ไปเอายาก็คือป๋องแล้วก็โบ้
อ๋อ
ป๋องเองเนี่ยเป็นคนที่รู้ที่รับยานั่นก็คือแถวแถวโรงสีย่านพระราม3ฮะ แหล่งโรงสีนี้เนี่ยจะต้องเดินทะลุเข้าไปในซอยลึกเขาบอกว่าเป็นโซนสีแดงที่มีการขายยาเป็นเรื่องปกติเลยฮะ
และจุดนี้เป็นจุดที่เมื่อวานนี้ตำรวจมีการนำสุนัขเคนายเข้าไปตรวจสอบเมื่อวานนี้นะครับผมหลังจากนั้นอ้าวขออยากให้นำทั้ง5คนขึ้นมาเพราะต้องดูความสัมพันธ์นะหลังจากนั้นทั้ง5คนเนี่ยกลับมาเสพยากันฮะโดยก่อนที่ในช่วงประมาณบ่าย 3น้องมายเนี่ยเกิดอาการน้ำลายฟูมปากฮะน้ำซึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิงน้ำเป็นเพื่อนผู้ชายขออภัยฮะมาเช็ดน้ำลายให้ แล้วยังไม่ทราบว่าใครเปลี่ยนเสื้อให้มายเดี๋ยวทีมงานขอกราฟิก5คนอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะตรงนี้สำคัญอยากให้ดูฮะ แต่โบอ้างว่าคนเปลี่ยนเสื้อให้น้องมายเห็นเสื้อน้องมายไหมฮะคล้ายๆเหมือนเสื้อบอลน่ะ คนเปลี่ยนเสื้อให้น้องมายโบอ้างว่าจริงๆก็คือพลอยเพื่อนสาวของน้องมายเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนให้ แต่เสื้อที่น้องมายใส่ที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นเสื้อของโบ
อืม
นี่ไงฮะอันนี้คุณผู้ชมเปรียบเทียบเสื้อที่โบใส่กับเสื้อที่น้องมายใส่คือผู้หญิงไม่น่าจะใส่เสื้อแบบนี้ถูกไหมฮะตามหลักโดยทั่วไป
อ่า อ่า
แล้วก็ก่อนที่โบจะตัดสินใจเรียกกู้ภัยเนี่ยคือประมาณ2 ทุ่ม แล้วถึงบอกเพื่อนของมายตอน3 ทุ่มทั้งที่มายมีอาการตั้งแต่บ่าย 3แล้ว
อืม
คุ้นไหมฮะคดีนี้คล้ายๆคดีลาลาเบลมะ
ใช่
อาจจะไม่คล้ายทีเดียวแต่ลักษณะเหตุการณ์พฤติการมันใกล้เคียงกันมาก
คือมีการมั่วสุมปาร์ตี้กันอยู่นะฮะ อ่ะไป
เราไปฟังเสียงครับ
แสดงว่ามันต้องตายตั้งแต่บ่ายหรือเย็นพวกมึงทำแอนอยู่ไอ้ มึงโทรมาบอกกูเกือบ3 ทุ่มแล้วว่ามันตาย
พี่มาถามไอ้น้ำนั่นน่ะ
กูจะถามมึงกูถามพวกมึงทั้ง3ตัวมีอะไรปะ
ผมตื่น2 ทุ่มพี่ต้องถ่ายน้ำเลยน้ำรู้เรื่องอยู่คนเดียว
คนนอนน้ำลายฟูมปากมึงทำอะไรฮะเลือดออกหูแล้วมันจะตายแล้วเลือดออกหูแล้วมึงเช็ดมึงมีสติที่จะเช็ดเลือดให้น้องกูด้วยหรอเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องกูด้วยหรอ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปเสียงที่เหมือนมีการพูดคุยต่อว่ากันนะฮะ คือแน่นอนฮะว่าตอนนี้มันระบาดจริงๆครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดในพื้นที่สายไหมก็ไปจับสาวอายุ 23 คาบ้านพักนะครับในย่านวัดเกาะ
นี่อันนี้ฮะ
หลังจากที่ไปปล่อยยาเคนมผงให้กับวัยรุ่นย่านสายไหมเนี่ยแหละฮะนี่ครับจับกุมนางสาวศิริการหรือว่านุ่นฮะพร้อมยาเค 6 ถุงหนักประมาณ 8.1 กรัมฮะในหมู่บ้านจิตภาวันย่านสายไหมฮะหลังเจ้าที่ตำรวจรับแจ้งบอกว่ามีการลักลอบขายยาเคนมผงฮะ
ครับ
สารภาพครับนุ่นบอกว่ารับยามาจากเพื่อนผู้ชายที่ย่านลำลูกกาคลอง2กรัมละประมาณ470 บาทแล้วมาแบ่งขายให้กับเพื่อนใน Facebook แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นย่านสายไหมกรัมหนึ่ง600
ครับ
บาทฮะ
เอาละฮะ
เหมือนกับว่าได้กำไรกรัมหนึ่งประมาณ130 บาทเท่านั้นเอง
เวลาจะหมดแล้วอยากให้ไปดูตรงนี้นิดนึงฮะคุณผู้ชมฮะไปดูเส้นทางเคนมผงของทั้ง3แก๊งฮะคุณปิ๊กคุณผู้ชมฮะเราไปดูเลย เราได้ข้อมูลมาว่ามีทั้งหมด3แก๊งฮะที่ขณะนี้รับเคนมผงมาเสพคือแก๊งจาน31ก็คือกลุ่มของพริตตี้ไมล์แก๊งสายไหมและก็แก๊งจระเข้น้อยทั้ง3แก๊งรับยาจากคนละแหล่งกันแก๊งจาน31ก็คือแก๊งพริตตี้น้องไมล์รับยามาจากชุมชนสวนภูและโรงสีย่านพระราม3ส่วนแก๊งสายไหมรับยามาจากปทุมธานีส่วนแก๊งจระเข้น้อยรับยายังไม่ทราบแหล่งแต่แก๊งนี้ไม่เรียกว่าเคนมผงฮะเรียกว่าปากีและที่สำคัญตอนแรกเราสงสัยผสมกันเองไหมไม่ใช่นะฮะยาเหล่านี้มีเอเจนซี่ฮะซึ่งยังไม่รู้ว่าส่วนผสมของแต่ละอย่างนั้นมีปริมาณอย่างไรและสาเหตุการเสพเคนมผงเพราะต้องการลดต้นทุนเหมือนกับผสมหลายๆอย่างนั่นเองนะฮะ
ครับผมมีอีกข้อมูลหนึ่งฮะจากผู้ช่วยสสเขตสายไหม นายเอกภพเหลืองประเสริฐฮะบอกว่ายาตัวนี้มันเริ่มระบาดในพื้นที่สายไหมเมื่อประมาณ8 วันที่แล้วฮะ ยาที่ชื่อว่ายาเคนมผงนี้เพราะว่ายาเคช่วงนี้มันขาดตลาดไงปกติยาเคพอสูดดมเข้าไปจะมีอาการมึนชั่วคราวประมาณ 1-2 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ยาเคนมผงอ่ะสูดเข้าไปจะมีการคล้ายคนบ้า 3-4 วันยาวๆเลยฮะ
ครับ
ขาดสติไปพูดง่ายๆนี่คือร่างกายของคนปกติแข็งแรงดีนะถ้าเป็นคนอ่อนแอนี่คือล่วงไปตั้งแต่ตอนแรกเลยฮะ
ครับ
แล้วที่มันระบาดหนักเพราะว่าราคามันถูกกว่ายาเคปกติครึ่งต่อครึ่งเลยฮะ